วัดฝอกวงซันไท่หวอซื่อ อยู่แถวๆคู้บอนกรุงเทพนี่เองนะครับ เป็นวัดจีนที่มาจากไต้หวัน ตามคติวัดจีนแล้วก็ต้องมีพระศรีอริยเมตไตรอยู่ด้านหน้า พระศรีอริยเมตไตรนั้นก็คือพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าในกัปหน้าของเรานั่นเองนะครับ รูปลักษณะของท่านก็สื่อให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ จะเรียกว่าเป็นยุคทองเลยก็ว่าได้ หลังของพระศรีอริยเมตไตรก็คือท้าวสกันโพธิสัตว์ เป็นเทพธรรมบาลในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน มีหน้าที่พิทักษ์ศาสนาและวัดวาอาราม ตึกตรงกลางนั่นก็คืออุโบสถหลัก ด้านขวามือเราก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นพระภาคหนึ่งของพระอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์ที่มีความเมตตา มาเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ เมื่อเข้ามาในอุโบสถก็จะพบพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ตรงกลางก็คือพระสักยมุนีพระพุทธเจ้าในกัปนี้ ด้านขวามือก็คือพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้า ผู้เป็นเทพแห่งการรักษา ส่วนด้านซ้ายมือก็คืออมิตาภพระพุทธเจ้า เป็นผู้ซึ่งมีอายุไม่มีประมาณ รูปเคารพทั้งหลายแฝงไว้ด้วยความเชื่อในแบบจีน ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความไม่เจ็บป่วย และความมีอายุยืนนาน แต่ในรูปเคารพมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น มีคติธรรมที่แอบแฝงอยู่ นอกจากการร้องขอแล้วยังพูดถึงปัญญาและโพธิจิตด้านในของเรา รูปเคารพทั้งหลายแสดงออกถึงคุณงามความดีของพวกท่าน ตัวอย่างเช่น อมิตาภพระพุทธเจ้า ผู้มีอายุไม่มีประมาณ และเปลี่ยนไปด้วยแสงสว่างที่ไม่มีประมาณ เมื่อกราบท่านก็สะท้อนถึงโพธิจิตที่อยู่ข้างในของเรา ทุกคนล้วนมีโพธิจิต ทุกคนล้วนมีจิตพุทธะ ทุกผู้คนล้วนมีศักยภาพที่จะเป็นพุทธเจ้า เป็นมุมมองของมหายานที่ให้คุณค่าความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน เราจึงจะเห็นในช่องกำแพงที่มีพระพุทธเจ้ามากมายประดิษฐานอยู่นับไม่ถ้วน วัดมีความสงบร่มรื่น คติของการสร้างรูปเคารพในมหายานนั้นแฝงไปด้วยคติธรรมมากมาย หากเราได้ชื่นชมความสวยงามแล้ว ลองมองให้ลึกเข้าไปมองให้เห็นคติธรรมที่ซ่อนอยู่ในนั้น เราจะได้พรอันประเสริฐจากการร้องขอ และปัญญาที่คุณอันประเสริฐ บางทีเราอาจค้นพบโพธิจิตของเราอย่างฉับพลันก็ได้ ด้านข้างของพระอุโบสถประดิษฐานพระมัญชุศรี ในมือท่านเป็นดาบแห่งแสง ให้นึกถึงไลท์เซเบอร์ ที่ตัดผ่านกิเลสและอวิชชาทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่าทุกอย่างแฝงไว้ด้วยคติธรรมทั้งสิ้น แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของที่นี่ พระกวนอิมโพธิสัตว์ ผู้เป็นพระภาคหนึ่งของพระอวโลติเกศวร เป็นผู้เฝ้ามองอยู่ด้านบน ส่วนพระกวนอิมเป็นผู้ฟังการร้องทุกข์ เป็นพระภาคที่แบ่งลงมาเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ รอบๆองค์ท่านก็จะมีปรางต่างๆของท่าน แต่ละปรางก็ให้การประทานพรแตกต่างกันไป มีมากมายถึง 84 ปาง ส่วนด้านในก็จะเป็นปรางหลักๆที่คนขอกันมาก เช่นปางประทานบุตร ปางประทานพร ปางประทานทรัพย์ ปางประทานโชคลาภ และตามช่องกำแพงก็เช่นเคย พระกวนอิมมากมาย ที่ฟังเสียงของสรรพสัตว์และคอยช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย สุดท้ายเราก็เดินวนออกมาหน้าทางเข้าอีกครั้ง มาตั้งแต่บ่ายก็ถึงช่วงเย็นพอดีเลยครับ ไฮไลท์อีกอย่างของที่นี่ก็คือประตูที่ใหญ่โตโมโหลานมากๆนะครับ ก็ไปเที่ยวกันดูครับ เพื่อจะได้ทั้งความสวยงามและคติธรรมที่แฝงอยู่ในนั้นด้วย